สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ผม Joyous TV นะครับแต่ในวันนี้เราจะไปเล่น Anime Defender EP ที่ 17 นะครับผมซึ่งใน EP นี้ครับเราจะไปที่ Athenyx Realm นะครับผม ก็ หลังจากที่ได้มา 2 เดือนนะครับ ไม่เคยไปเจ้าโวนี้เลยนะครับผม แบบ เห็นมานานแล้วแต่ยังไม่เคยไปไงครับนี่ summon ก่อนเลย เปิดประตูครับแอนิเมชัน ยุยเทพเจ้าออกมาแล้ว โอเค เราต้องเลือก unit 3ตัวนะครับผมซึ่งตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวที่2จะเป็นแอสตานะครับผม แล้วก็ตัวที่3นะครับ จะเป็น ตัวนี้นะครับ Let's go โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน โวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการ equip ตัวละครนะครับผมที่ ได้มานะครับผม นี่วิธีการเล่นในโวนี้ครับผม เก็บ พวกโทเค็นจากการลง story กับ challenge แล้วก็ไปสุ่ม unit จาก แล้วก็ใช้ เชนเชีย เชเชีย เชนเชอร์ unit นะครับ โดยการที่เราเก็บในนี้ พูดไม่ชัดแล้วเนี่ยลิ้นกูพันกัน ซึ่งมีทั้งหมด 25 อันนะครับผม โอเค unit ได้1ตัว unit 1ตัว unit 1ตัว challenge เชียอะไร unit 1ตัว ก็ตัวละครสุ่มจากตรงนี้นะครับผม summon ก็จะมี Trial of Sen of Neptune แล้วก็ of Radiance นะครับผม ซึ่ง แต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันนะครับผม ซึ่ง ก็เดี๋ยวเราไปดู story ก่อนดีกว่านะครับผม โอเค Rune City Runes of City ซึ่งจะได้เป็น Aqua นะครับผม Let's go ชุดเดิม โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มจากการวางแอตตาก่อนเลยนะครับผมไล่ bug นี่คือ bug อะไรอีกวะ นี่แอตตาอย่างโกงทุกคนหลุดไปตัวหนึ่งนะครับผม แอตตาครับพ่อทุกสถาบันจริงๆนะครับ เฮ้ยเลือด600เองไปจนกันว่า2,300ไงก็ไม่แตกทุกคนชิวๆละยังไงก็ ชนะละ เดี๋ยววางไอ้ตัวนี้อีกนะครับผมเดี๋ยวก็มีตัวคูณออกมานะแต่ไม่รู้จะทันหรือเปล่าแต่ยังไงเราก็ไม่แพ้อยู่ดีนะ600จะไปชนอะไรกับ2,300แล้วมันจะแตกมันคงเป็นไปไม่ได้หรอก นี่ครับแอตตาขี่ร้อยของผมนะครับผมมันโกนะครับเพราะว่าเลขมันเนี่ย เห็นไหมมันแค่1,200เนี่ยทุกคนแต่ว่าจริงๆเนี่ยเห็นไหม บางทีมันอาจจะเบากว่าบางทีมันอาจจะแรงกว่านะครับผม แต่ที่มันเบากว่าเป็นเพราะว่าเลือดมันน้อยเปล่านี่ก็ไม่ชัวร์นะ เพราะว่าบางตัวเลือดก็ เนี่ย2,400มันก็น้อยเห็นไหม ชิวๆทุกคนแม่งโคตรง่ายอะอะไรวะเนี่ย แอตตานี่เก็บหมดนะครับทุกคน บางทีคีมันอาจจะเบาบ้างแรงบ้างครับเป็นธรรมดา พีก็แบบ 8-9 พันต่ำๆหน่อยก็1,000นะทุกคน ถ้าอัพขั้นสองนะ เนี่ยผมอัพขั้นสองโชว์เลย นะ เห็นไหม เวเวอร์ก็จะแบบเยอะๆหน่อยนะเรียกเยอะๆหน่อย ส่วนในวันนี้ก็แค่เก็บภารกิจจาก เดี๋ยวมาดูนี้ก่อน โอเค ผมว่าผมวางทัน เราจะวางตัวนี้เลยนะครับทุกคนเป็นตัวแบบว่าตัวเมนหลักของเรา เอาให้ตันไปเลย แล้วมาดูหลังครับทุกคนดูหลังดูหลังนะเห็นไหมออกมาแล้วชนกันเป็นไง600ถึงจะสู้กับ3,000เปี้ยงแตกโอ้โห แนะนำครับโปรแกรม The Programmer เนี่ยแนะนำเลยนะ Evo ให้มันเลย สุดยอดจัดๆนะครับท่านผู้ชม เนี่ยแค่นี้ก็ชนะแล้วมันจะไปยากอะไรครับไอโวนี้แม่ง โคตร easy อ่ะทุกคน easy เขามีตัว secret อะไรมึงอ่ะ แต่ Requiem 2เลยนะ <laughs> ขิงเฉย นี่พอมึงอัพ skill ทีเต็มแล้วด้วย damage บวก 50% damage 100 เปอร์อ่ะdamage คูณ2อ่ะดูดิเนี่ย อัพตัน damage 140,000มันมีไหม จิมอาจจะแรงกว่านี้ถ้าเกิดว่าเราแบบใส่ Almighty นะครับผมแต่ว่า ถือว่าผมเอาแค่นี้ก็พอละผมก็ไม่หวังเยอะหรอก แค่เกมอ่ะจะไปหวังทำไมเยอะแยะผมไม่ต้องการแบบผมไม่จำเป็นต้องเทพ อะไรขนาดนั้นก็แค่ให้มันเล่นได้ก็พอแล้วทุกคน เราคงไม่ต้องไปติด top serv อะไรหรอกโอ้โหชิวชาติ เราชนะเราก็จะได้ Aqua Token นะครับผม เห็นไหม ก็จะได้โทเค็นมาใช้มา เลือกโทเค็นมานั่นแหละ วางตรงไหนดีวะ ไม่ต้องวางแบบหักมุมหัวมุมอยู่ดีอ่ะ วางสูงหน่อยแล้วกันนะตรงนี้อุ้ยเชี่ยกดผิด โอ้ my god หลุดไปเยอะเลย แต่ถามว่าจะแพ้ผมก็ไม่แพ้หรอกนะ วันนี้เยอะไหมเนี่ยเยอะอยู่นะทำไปเล่นไป เอาจริงดอกเมื่อกี้น่าจะชนบ้านแตกได้เลยนั่นอ่ะแต่ว่าก็ชิวๆอยู่แล้วมันก็ไม่ยากอะไรหรอก แอตตาผมมันโกงนะครับทุกคน เราแค่อัพตัวเงินแล้วก็วางแอตตานะครับ โกงอยู่แล้วตัวพวกเนี้ย แอตตาขี่ร้อยใครจะไปไหว แล้วกูอัพทำไมวะเนี่ย ยังดีกว่ายังดีกว่า แต่วันหนึ่งแพ้เพราะไอ้สี่ตัวนั้นชนบ้านก่อน ไม่น่าหรอกนะทุกคน มันไปไหนแล้ววะ ไปอยู่นู้นครับทุกคน จบ จบ easy เกินทุกคนผมว่าแบบ ผมฟาร์มเดี๋ยวผมขอเวลาสัก ก่อนอันนี้แล้วกัน ผมคิดว่าถ้าผมตั้งใจฟาร์มจริงๆนะผมว่าก่อนเดือนธันวาเนี่ย ผมก็น่าจะได้ mythic แล้วนะ ถ้าคนมันดวงซวยจริงๆก็ mythic ก็น่าจะมาก่อน แต่ผมแบบ ผมจะฟาร์มจนกว่าจะได้ secret เลยอะผมลั่นเลย3ตัวเลยอะผมลั่นไปแล้วแบบไม่ถอนคำพูดด้วยแน่ผมก็ทำได้ผมเชื่องั้น ถ้าผมตั้งใจพอนะ เรียนก็เรียนเถอะวะมาเถอะ เวลาเยอะแยะเรายังเป็นเด็กอยู่ โอเคครับก็ผมก็แบบเล่นไปได้สักพักแล้วทุกคนไอ้ขี้แม่งปิงด้วยเนี่ย ตอนเนี้ย ถ้ามันปิงยังวะ300 200เดี๋ยวปิงแล้วเหรอ ก็แผนผมก็คือแบบว่าเอาแอตตาวาง4ตัวนะครับแล้วก็จะเอาตัวนี้เอาไว้ปิด damage บอสนะครับผมโดยเฉพาะเลย ก็บอกแล้วว่าแบบมันเป็นตัวโกงกันทุกคนผมปั้น2ตัวนี้มาอย่างโหดแล้วเนี่ย ทั้งอีโวทั้ง skill tree เลยครบเลย ทุกช่องแอตตาคริร้อยเนี่ยไม่รู้ว่ามีใครเล่นแบบผมหรือเปล่านะ แต่อยากลองแบบแหวกแนวไงจริงๆแอตตาต้องแบบเน้น damage หรือเปล่าหรือว่าเน้น cooldown หรือเน้นระยะอะไรไม่รู้ แต่ผมเน้น critical โอเคครับหลังจากที่ผมเล่นได้มาตั้งนานแล้วก็รู้สึกว่า มันไม่ค่อยมีอะไรเลยนะทุกคนมันทำให้ผมรู้สึกเบื่อมากจริงๆนะ รู้สึกเบื่อไงไม่รู้ทุกคน ก็ผมคิดว่า แบบอันนี้บามาแล้ว ซึ่งมันก็ง่ายแบบง่ายมากทุกคนดูดิใช่ง่ายไปไหนเนี่ย โอ้จะง่ายไปไหนเนี่ยเฮ้ย ดูดิเนี่ย โดนแบบ รัวๆเนี่ยมึงจะเกิดมาทำไมนักหนาเนี่ยน้องมึงเกิดมามันก็ตายอยู่ดีมาปั๊มคิวให้กูเหรอ โอเคนะครับทุกคน โอเคครับผมก็ตอนนี้ผมก็ได้ฟาร์มมาถึง ครบ1ด่านก็ได้มา95ซึ่ง มันคือไหนวะอันนี้ใช่ไหมเนปจูนซึ่งมันไม่พอผมต้อง convert ก่อนซึ่งเราสามารถใช้ gem ในการ convert หรือว่าเปลี่ยนได้ทุกคนมาสุ่มขอสุ่มรอบแรกเลย แล้วกูเปิด auto sell ไว้อยู่ โอเคฮะ ก็น่าจะได้เงินคืนนะทุกคน ก็ถ้าจะเอาก็เอาแค่ shiny ก็พอแล้วมั้งทุกคน นะ มันเปลือง นะครับทุกคน โอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้จะบอกว่าคลิปนี้มีแค่นี้ผมไม่ได้หรอกอีก9นาทีเอง เดี๋ยวเราไปลุย story 2กันดีกว่านะครับผมก็ ชวนเพื่อนมาแล้วนะทุกคน อันนี้ผม Aether Gateway เอ้ยเดี๋ยวนะ Aether Gateway ใช่ไหมเดี๋ยว challenge เลย เอ้ยนี่ไง มีต้องจำชื่อไหมเนี่ย Heavenly Ascent กับ Skyward เฮ้ยลงได้ เอาผมลงอันนี้ได้ทุกคน เรียกเพื่อนเลยอย่างเงี้ยเรียกเพื่อนมาเลยเรียกเพื่อนมาเลยผมลงได้อะ โอเคมาละ สวยดีที่ลง challenge เฉยเลยเดี๋ยวไปลง story แล้วเดี๋ยวมาเคลียร์กันนึงเราจะได้ครบ2จะได้ครบภารกิจเลยฉลาด โอเคซึ่ง ความยากของอันนี้คือ One the Chamber ไม่รู้คืออะไรนะครับแต่ผมเดาว่า น่าจะวางตัวละครได้แค่ตัวเดียวหรือเปล่านะครับ เพราะว่าชื่อมันบอกว่า unit อะไรสักอย่างนี่แหละผมจะวางเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับผมส่วนเพื่อนผมจะวางเป็นตัวอะไรก็ ปล่อยเขาไปนะทุกคน เขาวางแอตตาแล้วเขาวางทับที่กูด้วย โอเค เราเข้าใจถูกก็คือผมจะวางตัวนี้ไม่ได้ใช่ไหม นี่ไง ผมเข้าใจถูก เพราะฉะนั้นแล้วแน่นอน แต่มันก็ง่ายอยู่ดีนะครับเพราะว่าตัวละครที่ผมวางเนี่ยมันก็โกงอยู่นะตัวเดียวก็ไหวแล้วลูก ไอ้ที่จะง่ายไปไหนเนี่ย อันนี้มันสำหรับผู้เล่นระดับปานกลางปะหรือว่ามันผู้เล่นระดับสูง ผมอยู่ระดับไหนอะผมน่าจะอยู่ระดับกลางทุกคนเพราะผมแค่นี้เองก็ไม่น่าจะเก่ง เชื่อง่ายทุกคนง่ายมากทุกคน ง่ายจัดๆ เชื่อง่ายจัด แล้วก็วางได้แค่ ตัวนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปลง Infinite ได้ไหมทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เอ้ยไม่ลงดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยไปลง EP ถัดๆไปนะทุกคน ผมอยากเห็น mythic ละ เอ๊ะถ้าเกิดว่าเราลง Infinite มันมีโอกาส มันจะได้พวกโทเค็นไหมอะแบบเยอะๆอะไรเงี้ย ลงทีอะแบบได้สัก50 ถึง 100อะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นไปได้นะทุกคน เดี๋ยวเราลงไอ้พวกนี้ไปเรื่อยๆก่อน อันนี้ก็ไม่ทราบนะทุกคนก็เดี๋ยวจบ challenge นี้เดี๋ยวจะจบปิดคลิปเลยนะเพราะเราก็ได้สุ่มตัวละครสุ่มอะไรไปละ ซิลซิลอะซุกซนซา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  ไอ้ง่ายจริงนะทุกคนดูดิ คือเราวางตัวละครได้ตัวเดียวแต่ว่าเราวางได้หลายๆตัวใช่ไหม โอเคเงินไม่พอ มาใช่ทุกคนก็วางได้แค่2ตัวนะครับ แล้วแต่ unit หรือเปล่าไม่รู้นะสกายคิงโอ้ยเลือดเยอะนั่นนี่ทำเป็นเล่นไป อุ้ยไหวปะเนี่ย ไหวแหละทุกคนเพราะว่า ทางเดินมันเป็นวนรอบไงมันน่าจะไหวแล้วแหละ เรียบร้อย ปิงด้วย อ๋อเชี่ยค้างเลย พอเราเล่นเสร็จแล้วก็ได้ของตามนี้ใช่ไหม มีแบบ น้ำมูกนี้ด้วย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยวันนี้ผมไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ